ฟอร์ด เอ็ม ซี นะคันนี้เน้นใช้งานนะผ่อนบางๆนะ remap พร้อม dyno นะ จูนครบปลดทุกอย่างนะ ตัดเพาะผ่อนบางนะ ดูความเร็วไปนะ ควันไม่ท่วมนะ ตัดดังนะ ความเร็วปลดนะ ไปดูแรงม้ากันนะครับ ก่อนจูนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะ แรงบิดสามร้อยห้าสิบสองนะ สีน้ำเงินนะ หลังจูนขึ้นมาร้อยหกสิบเก้านะ แรงบิดสี่ร้อยห้าสิบหกนะ สีเขียวนะ ความแตกต่างนะ ชัดเจนนะ อันนี้แรงม้าที่ล้อนะลูกค้าใส่ร้อยยี่สิบมานะ เดี๋ยวเชิญค่อนข้างอื่นนะ